โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจากการเล่นเกมบนมือถือนะครับผมจำนวน 200 บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตช่องทางการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวก็สามารถทำเงินได้เนาะเพียงแค่เราเล่นเกมบนมือถือเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่ผมใช้ในการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับที่ผมใช้ในการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับจำนวน 200 บาทเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินก่อนนะครับว่าต้องทำตรงไหนอย่างไรนะครับก็ให้เรากดไว้ที่คำว่าถอนเงินด้านบนนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยกดโอเคนะครับแล้วก็กดที่3ขีดด้านบนตรงนี้นะครับผมเราสามารถเข้าไปดูประวัติการถอนเงินก่อนได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ใช้จ่ายนะครับผมตรงนี้นะครับผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับจำนวน 200 บาทเนาะครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 24 เดือน 7 นะครับก็ได้รับมาเรียบร้อยละจำนวน 200 บาทจากการเล่นเกมของแอปนี้นะครับสำหรับวิธีการสมัครวิธีการใช้งานเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับการเล่นเกมนะครับผมก็เล่นเกมตรงหน้าหลักตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งหน้าหลักตรงนี้จะเป็นการเล่นเกมเนาะเกมเนี่ยมันไม่มีเวลาจำกัดแล้วก็ไม่มีผิดไม่มีถูกเราสามารถเล่นได้เลยนะครับเพียงแค่เรากดสีที่เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้กดเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเมื่อเราผ่านด่านหรือว่าเล่นจบเกมนะครับผมถ้าเราเล่นไปแล้วเนี่ยมันขึ้นในส่วนของเหรียญทองขึ้นมาแบบนี้เราสามารถกดรับคะแนนได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคะแนนที่เราได้รับนะครับเราสามารถกดคูณ3นะครับเพื่อที่จะรับเพิ่มเติมได้นะครับผมเราก็กดเล่นเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเลื่อนเลเวลนะเราเล่นได้ไปเลยนะครับกดมั่วๆไปได้เลยนะซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วก็ไม่มีเวลาจำกัดนั่นเองนะครับกดเล่นๆไปนะครับผมนี่ครับผมก็เล่นมาจนถึงเลเวล316 แล้วนะกดเล่นมาเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับผมก็ได้เล่นจนครบเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราเล่นจบเกมเนี่ยเราจะได้รับคะแนนขึ้นแบบนี้เลยนะครับเราสามารถกดรับคูณ 5 ได้นะครับผมแค่รับแค่ครั้งเดียวพอเนาะต่อไปนะครับเรามาดูที่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างอันแรกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นการเช็คอินรายวันนะครับเราสามารถกดเช็คอินเพิ่มเติมได้เพื่อที่จะรับคะแนนเนาะกดเข้าไปตรงนี้นะครับผมกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับเราก็จะได้รับการเช็คอินแบบนี้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับผมกากบาทปิดไปนะการเช็คอินนะครับเราจะได้รับคะแนนในแต่ละวันไปเนาะสะสมครบทุกวันนะครับรับมากถึง 20,000 คะแนนเลยนะครับแล้วก็การทำภารกิจตรงนี้นะครับก็สามารถกดคำว่า go นะครับนี่ครับกดเข้าไปทำได้จะได้รับในส่วนของเหรียญทองและก็จำนวนเพชรนะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับผมยังไม่ได้กรอก ID คำเชิญสามารถมากดตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 คะแนนนะครับสำหรับ ID คำเชิญเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับต่อไปนะครับผมเมนูที่ 2 ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นการหมุน Lucky Spin นะครับผมกด Start ได้เลยสำหรับตรงนี้นะเล่นไม่ยากนะครับหมุนได้ทั้งหมด 10 ครั้งนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมก็ได้รับคะแนนมาแบบนี้เลยนะครับก็ให้เราทำการกดกากบาทไปนะครับหรือว่าจะรับเพิ่มเติมจากการดู ad โฆษณาได้เลยนะครับฝั่งขวามือนะครับก็จะมี Super Slot เนาะกดเข้าไป Super Slot เนี่ยไม่ต้องเติมเงินหรือว่าลงทุนนะกดหมุนได้เลยนะครับเพื่อที่จะหาในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับโอเคนะครับผมก็ได้รับคะแนนมาที่ 80 คะแนนนะครับกดกากบาทปิดไปได้เลยนะครับผมนี่คือวิธีการเล่นนะต่อไปนะครับฝั่งขวานะครับคำว่าเชิญเพื่อนเนาะสำหรับใครที่อยากได้รับเงินมากขึ้นหรือว่าเยอะขึ้นเนี่ยก็ต้องไปเชิญเพื่อนเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนเนาะรับคะแนนถึง 80,000 คะแนนเลยกดชวนเพื่อนตอนนี้นะครับเราก็สามารถคัดลอกตรงนี้เนี่ยส่งต่อให้เพื่อนได้เลยตามช่องทางต่างๆนะครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับกฎของการเชิญเพื่อนหรือว่ารับคะแนนเนี่ยมี 3 ข้อตรงนี้นะครับผมเราจะได้รับคะแนนตามนี้นะครับต่อไปนะครับผมก็ไปดูที่การถอนเงินครับว่าต้องกรอกแบบไหนอย่างไรเนาะการถอนเงินขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 10 บาทนะครับคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ 120,000 คะแนนแล้วก็บวกจำนวนเพชรนะครับอยู่ที่ 300 เพชรนะครับจะถึงจะทำการถอนเงิน 10 บาทได้เนาะถอนเงินมากสุดอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วเราสามารถถอนได้เลยกรอกเบอร์ True Money Wallet รับเงินได้เลยนะครับผมไม่ยากนะครับในส่วนของการถอนเงินเนาะก็ลองทำแล้วก็ลองถอนเงินดูได้นะครับก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรีจากการเล่นเกมบนมือถือนะ